ถ้าเกิดผมมองในแง่ธุรกิจ นะวันนี้ผมอยากจะพูดถึงแง่ธุรกิจว่า นี่มันมีบทบาทอะไรมากในแง่ธุรกิจไหม ผมอยากยกตัวอย่างที่ถ้าเกิดคนทั่วไปจะไม่นึกนึกนึกไม่ถึงตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมมองว่า ในแง่ของธุรกิจเนี่ย เป็นธุรกิจร้านอาหารก็ได้อ่ะร้านอาหารเนี่ยสมมติว่าคุณมีสักสิบสาขา นะครับ คุณจะต้องมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเราเรียกซอฟต์แวร์ พี โอ เอส Point of Sale ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันควรจะต้องติดตั้งบนคลาวด์เพราะว่าถ้ามันมีสิบสาขาปุ๊บเนี่ยการใช้งานการทำงานเนี่ยเราก็อยากให้ ระบบที่อยู่บนคลาวด์เนี่ยรองรับการเข้ามาของคน ที่จะใช้งานตรงนี้ได้พร้อมเพรียงกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเคยรู้จัก เจ้าของซอฟต์แวร์ที่เป็น พี โอ เอส เขาก็จะไปขายกับทางร้านค้านะครับร้านอาหารไหนยังไม่มี พี โอ เอส ระดับนี้ ซื้อของเขาไหมพอซื้อเสร็จปุ๊บเจ้าของร้านต้องเลือกว่าเฮ้ยคุณจะใช้คลาวด์เจ้าไหน ผมจะติดตั้ง พี โอ เอส บนคลาวด์ตัวนั้นทำให้คุณเนี่ย access ได้จากทุกที่ ธุรกิจอีกอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจโลจิสติกโลจิสติกนี่ก็ใช้เยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลจิสติกมันต้องมีการครอบคลุม ให้มันทั่วประเทศ นะครับเมื่อมีเกิดการครอบคลุมให้ทั่วประเทศเนี่ย หลักการของโลจิสติกมันต้องมีการรู้ว่าต้องไปส่งของยังไง track สินค้ายังไงของอยู่ใน warehouse เท่าไหร่ ทุกอย่างออนไลน์หมด ทุกอย่างต้องอยู่บนอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างต้องอยู่บนคลาวด์ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมันต้องอัปเดตตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะไปเก็บไว้ที่ local ที่ใดที่หนึ่งได้ นี่คือสิ่งที่คลาวด์ก่อให้เกิดประโยชน์กับ องค์กรที่เขาต้องการความรวดเร็ว ต้องการอะไรที่มี latency ต่ำ ต้องการที่จะอัปเดตได้ทันที เกิดอะไรขึ้นปุ๊บ สามารถค้นหาได้ทันที อันนี้คือสิ่งที่ถามว่าทำไมคลาวด์ถึงเป็นอนาคตนะครับ นี่คือคลาวด์ที่มีบทบาทกับธุรกิจ ในแง่ของโลจิสติกพอมันเริ่มกินอะไรที่กว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นครอบคลุมทั้งประเทศมีสาขาเยอะๆ พวกนี้ต้องอยู่บนคลาวด์เป็นหลักนะครับ Cloud Provider ในบ้านเราก็อย่างที่ บริษัทเราเป็น NIPA Cloud เนี่ยเราเป็น local cloud provider เราเป็นคนที่มองเข้าใจธุรกิจตรงนี้ได้อย่างชัดเจน เราคิด แล้วก็เราทำ อาร์ แอนด์ ดี ตรงนี้มาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราเข้าใจดีเราใช้เทคโนโลยีที่มันเป็นต้นทุนต่ำที่เป็น Open Source ที่เราเรียก Open Stack นะครับเรามี Storage ขนาดใหญ่ที่สามารถพัฒนาขึ้นมาเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีจากต่างชาติ อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ต้นทุนในการทำเนี่ยต่ำและสามารถที่ scale ได้ อย่าลืม Cloud เนี่ย ข้อดีอันหนึ่งขอแถมนิดนึงนะครับ คือ Cloud เนี่ย มีข้อดีหลักที่ดีมากก็คือมันมี agility คำว่า agility คือว่ามันยืดหยุ่นได้ ถูกไหมครับ ยืดหยุ่นก็คือหมายถึงว่าเกิดสมมุติว่ามีคนใช้งานเยอะ เราก็เพิ่มจำนวนเครื่องได้ โดยที่ไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่นะแค่เติมเครื่องเข้าไปเฉยๆมันก็สามารถมี computing power มากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเป็น private cloud สำหรับ สำหรับบริษัทใหญ่ๆเขาก็ยิ่งชอบใหญ่เพราะว่าถ้าเขาลงทุนครั้งแรกปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องลงทุนสูง แต่ถ้ามี demand มาสูงปุ๊บเขาก็เพิ่มเครื่องได้เรื่อยๆ เพิ่ม computing power ได้เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับธุรกิจ นะครับ เพราะฉะนั้น agility เป็นความสำคัญ จะยืดจะหดตัวได้นะครับ ก็เรียกว่ามีความยืดหยุ่นในการทำธุรกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก และทุกคนก็อยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลาวด์ให้ตรงนั้น มันถึงเป็นอนาคต ที่ดีสำหรับธุรกิจนะครับ